สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะลูกค้าขาวันนี้พามาดูนะคะที่ร้านสาขาดอนเมืองนะคะ ตลาดนัดโกสุมนะคะว่าลงผ้าใหม่มีอะไรกันบ้างใครว่างอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะคะร้านอาจจะรกๆไปนิดนึงนะแต่อย่างว่าแหละเราทำผ้านะคะวันละเป็นพันหลายพันตัวเลยนะคะวันวันหนึ่งนะคะทำกันแบบว่านะคะพี่ๆพนักงานรีดกันไม่ทันละค่ะมีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนะคะสวยไม่สวยปะปนกันไปค่ะนะคะมีที่ยังไม่รีดอีกเยอะเลยนะอันนี้เราเอามาให้ดูนะคะใครบอกว่า อยากมาคัดแบบเป็นกองๆเราก็มีกองๆให้นะที่เห็นอยู่ในกองๆนี้ก็แค่20 บาทนะจ๊ะ100 ตัว 20 บาทเลยแต่ถ้าซื้อตัวเดียวก็แค่30 บาทนะจ๊ะมาได้เลยนะคะมีหลายราคาเลยค่ะนะคะหรือใครจะชอบอะไรที่เป็นแบรนด์นะคะพวกซาร่านะคะลาวซาร่าลาว GU ลาว Uniqlo นะกางเกงก็มีค่ะเป็นแบรนด์ล้วนหมดเลยไม่ต้องไปเปิดกระสอบแล้วรอลุ้นในกระสอบให้เหนื่อยใจเลยนะคะอันนี้คือ แบรนด์ล้วนหมดเลยค่ะ Uniqlo นะคะทั้งลาวเลยนะคะ Uniqlo GU เป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันนะอันนี้ก็ลองดูค่ะเผื่อใครจะเข้ามาคัดนะคะส่วนใครบอกว่าอยากมีงานกลางผ้าไหมมีจ้านะคะที่แขวนอยู่นะเนี่ยค่ะนะคะ100 ตัว 40 บาทเท่านั้นค่ะมาเลือกกันได้เลยนะคะวันหนึ่งเราลงผ้ากันเป็นพันๆตัวเลยนะลูกค้านะคะมาเลือกกันได้เลยค่ะนะคะมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคละเคล้าปะปนกันไปค่ะนะคะคละเคล้าปะปนกันไปใครชอบอะไรแบบไหนนะคะก็มาเลือกได้เลยค่ะหรือจะเป็นขาวล้วนนะคะขาวล้วนอยู่ตรงนี้นะคะจริงๆมันมีอีกอันนี้แม่ค้ามาเลือกไปแล้วนะคะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์เลยค่ะนะคะใครชอบสาวอวบนะคะที่เห็นอยู่ในคลิปนี้อาจจะยังไม่มีสาวอวบให้ดูนะพอดีของมันหมดนะคะแล้วน้ำแบบยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปนะคะอันนี้ก็เอามาให้ดูค่ะนะคะสวยๆหมดเลยค่ะนะคะอยู่ที่ว่ามาเลือกเอาเลยขายการเกรดไหนนะคะเรามีให้เลือกตั้งแต่เกรดหัวกลางแล้วก็น้ำสองค่ะนะคะมาดูกันค่ะนะคะใครชอบสไตล์ไหนมาเลือกได้เลยนะคะเป็นผ้าญี่ปุ่นนะทั้งร้านเลยนะคะผ้าญี่ปุ่นทั้งร้านเลยค่ะเนี่ยสวยๆตัวละ40นะคะมาได้เลยค่ะร้านเราไม่ได้ใส่งานหางให้นะงานหางเราไม่ขายค่ะงานหางเราแจก นะคะงานหางเราแจกค่ะนะคะมาเลยนะสวยๆเลยเนี่ยนะคะอันนี้เอาให้ดูค่ะเผื่อลูกค้าท่านไหนดูนะคะโอ้ my god สวยสวยค่ะ นะคะอ่ะลองดูค่ะลูกค้านะคะมาเลือกมาชมกันได้ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เบอร์โทรนะหรือลูกค้าอยากจะ add ไลน์เข้ากลุ่มไลน์ก่อนได้ค่ะเพราะว่าเรามีอะไรเราจะอัปเดตนะคะในไลน์กลุ่มนะคะไม่ค่อยได้โพสต์ลงนะส่วนใครที่อยู่หน้า YouTube นะคะ YouTube นะคะก็สามารถเข้ามาดูใน Facebook ได้เลยค่ะนะคะเห็นไหมสวยๆเลยนะคะใน Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะมาได้เลยค่ะนะคะ สวยๆเลยเนี่ยนะคะสีสันสดใส นะคะใครอยากบอกว่าอยากได้ราคามีราคาไหนบ้างคะราคาซื้อปลีกนะคะจะอยู่ที่ตัวละ60 ถึง 150นะคะเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะคะส่วนใครที่ จะซื้อราคาส่งนะคะงานหัวนะคะ100 ตัวก็จะอยู่ที่นี่เลยค่ะ90 บาทนะคะ100 ตัวนะคะสำหรับงานหัวนะคะงานแบรนด์ Uniqlo นะคะเนี่ย Uniqlo เชิ้ตสกอต Uniqlo นะคะเนี่ย Uniqlo นะคะก็มาเลือกเอาเลยงานแบรนด์นะคะงานปงงานปักงานปักฉลุอะไรก็มีใครที่บอกว่าไม่ได้เล่นงานปักฉลุหรือว่าอะไรก็มาลองดูกันค่ะเรามีหลากหลายสไตล์เลยจะไม่รู้ว่าจะบอกว่าอย่าง ไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงนะคะก็มาเลือกมาชมกันได้เลยจ้าสวยๆเลยจ้าเนี่ยนะคะอ่ะนะคะยังไงใครมาไม่ถูกหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามมาได้โทรเข้าเบอร์ร้านได้เลยนะคะโทรเข้าเบอร์ร้านได้เลยค่ะหรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ นะคะโอเคค่ะเลิศค่ะ